ครับผมอ้ายสายฝนมาแล้ว มื้อนี้ล่อไก่ก่อนครับ เพราะสิมีเมนูเด็ด สิเป็นเมนูหยัง รอชมเลยครับ ติดตามชมมาเลยครับล่อไก่ก่อนล่อไก่ก่อน ครับผม ไปหาวัตถุดิบกันครับ ในการเฮ็ดเมนูไก่เฮานี่เฮ็ดหยังมามึงกันครับดูล่ะ มาหาผัก ผักสวนครัวข้างบ้านครับ
ไปลง
ทุลักทุเลครับ
นั่งเบิ่ง พี่หลง
ครับผม นี่แหละครับวัดวัดใจรักกะตะไคร่นี่แหละครับ
ขอลุงไปเนี่ย
ลุง ลุง ขอตะไคร่หน่อยนะครับ เราไปอยู่ฝน ขอละละไม่เป็นดอก นี่แหละครับเขาเอิ่นผักสวนครัวข้างบ้านนี่เลยครับกินได้ แต่ว่าของลุงนะครับ <laughs> ของผมไม่ได้ปลูก <laughs> ตะไคร่ก็นะครับ
ใส่ยักหัวนี่
กำหนึ่งมาแล้วครับยังดีพ่อ มาหาต่อ หากรอบงามก่อน
สอง
โอ้ย ผักสวนครัวข้างบ้านอีหลี ข้างบ้านเข้าอีหลี <laughs> ช่วยเขาจะข้อ ครับผม ได้วัตถุดิบมาแล้ว สวัสดีครับอ้ายสายฝนมาแล้ววันนี้สิเฮาสิมาเฮ็ดไก่อบฟางกันนะครับ มาลองมึงวิธีการทำและขั้นตอนว่ามันสิออกมาสวยงามและน่ากินเท่าใดครับ วันนี้เฮ็ดสองโตครับสองโต ครับผม ขั้นตอนแรกก็หั่นกระเทียมนะครับ
เออหั่นหยังกระเทียม
หั่นหัวไข่ครับ
เออ
เออหั่นหัวไข่ตะไคร้นะครับ แล้วก็เอากระเทียมใส่ พริกไทยดำใส่ครับร่วมกัน แล้วก็ใบมะกรูดจักหน่อยครับ
อืม
ตำให้ละเอียดนะครับนี่ผมใส่ไปแล้ว
โอเค ตำ
ตำให้มันละเอียดครับผม
โอเค ตำตำแล้วที่นี่ก็ค่อยเอาใส่กับไก่
ครับผม ครับผมตำละเอียดแล้วเราจังใส่ไก่ครับผม ตำเครื่องมันครับ ตำ ตะไคร้พริกไทยดำ ใบมะกรูดใส่กันแล้วนะครับ ใบข้าวสีข้ามการหมักเลยครับ
ไก่เทใส่
อืม ครับผมโปะลงไป ครับผมโอ้มีหัวผู้ผู้ช่วยครับผู้ช่วยน้องคลาสสิกครับผมมีผู้ช่วยเชฟครับ
อืม
ครับผม
ใส่หยังแน่แบบนี้เนี่ย
อันนี้เขาก็ใส่
เฮ็ดแซ่บๆเด้อ
ไอ้ ซอสหอยครับปรุงรส
ซอสหอย
เพื่อมันเกาะเครื่องปรุงครับใส่ลงไป
อืมซอสหอย
ซอสต่อเอาเอาเขาเขาสิดูใส่ตัวนี้
ผู้ช่วย เออ
ซอสหอยลงไปก่อนครับ
ซอสหอย
ครับผม ซอสหอยลงไปครับ
ว้าย
มานี่ก็
ใส่เครื่องปรุงตอนนี้
รสดีครับรสดี
ใส่รสด
รสดีลงีไปครับ
ชึบชึบชึบ
ใส่หน่อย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 
อืม
ถึงจะความแซ่บนะครับใครอยากมักนัวซ้ำใดก็ใส่ลงไปครับ
โอ้ย
อืม
ครับผม
ไก่สองตัวมักแล้วแต่สิมัก
ครับผมไก่สองตัว บัดนี้ก็ ผงนัวครับ
ก็
นี่ผงนัวนะครับ
ไก่สองตัวใส่
ผงนัว ผงชูรสผงนัวแล้วแต่ใส่นะครับ
อ่ะ
ถึงจะความชอบครับ
ตัวละตัวละซองพอดี
ถ้าอยากใส่เอา
โอ้เขาจะพูดไปเด้อ
ตัวละซอง
ถ้าอยาก ตัวนี้
อืม
ครับผม
ตัว
นี่น้ำตาลตัดตัดรสจักหน่อยนะครับ
ถ้าใส่ดี
ใส่
ตัว
ครับผม
อ่า
น้ำตาลตัดรสจักหน่อยครับ
โอ้ย
อ่า
โอ้ย
เห็นว่ามันสิเปื้อน
ครับผม แล้วก็
ยังไม่
แล้วก็ซอส
ซอสปรุงรสครับซอสปรุงรสครับผมเพิ่มความหอมเข้าไปครับ
ที่กี่แล้วที่กี่ขยำใส่มือตัวเอง
ครับผม
อืมอืม
ครับผมเป็นเสร็จแล้วนะครับมันนี้เข้ากับ คนให้เข้ากันครับ ครับผมน้องก็พระจิตขยำครับ
อ้าวรูปไก่รูปไก่ รูปให้ทั่ว
รวมไปทั่วครับทำการหมักครับ
อืม
โอ้ย
รูปให้ทั่วรูปให้ทั่ว
เฮ้ย
เออผู้ช่วยเปื่อนนะครับพ่อเดี๋ยวพ่อเองผู้เดียว
อ่าเดี๋ยวขายัดดาก
ครับผม
แบบนี้ โอ้ยสบาย
ครับผมรวบให้มันทั่วผิวหนังครับมันหมัก ทำการหมักไปนะครับ
อยู่ข้างล่าง อยู่ข้างล่างอ่ะนะหนามงัวมันอยู่ข้างล่าง
ครับผม
โอ้ย
วันนี้เขารวบมันทั่วกันครับ
แล้วล่ะ
ให้มันเข้ากันครับครับ
แล้วจะไปค่ะ
แล้วก็
ผงชูรสต้องใส่พ่อไปใส่อีกบ่เครื่อง
นี่ครับผม
ไม่ได้ผมจะเลยมาทำแทนบ่อย
โอ้ผงชูรสก็ได้พ่อบ่
เออ
อันไหนท่านพ่อครับ
เดี๋ยว
ใส่ใส่ผงนัวอีกหน่อยครับ
อืม
มันน้ำตาลเนี่ยแหละนี่ก็ผ่าน
เฮ้ยน้องคาสิเก็บบ่
รสดีรสใส่ไม่ต้องใส่
น้องน้องคาบ่ต้องเด้อ
นะ นะ
พอแล้วผงชูรสเฮาใส่สิบบาทแล้วลูกบ่ต้องใส่อีกลูก
พอแล้ว พอครับ นี่ก็พอแล้วครับ
เออมักมักมักไว้ที่นี่เฮาก็ค่อยไป
มักครับผม
แล้วก็เฮ็ดจังไดต่อบัดที่นี่
มานี่ครับ นี่ครับยัดเขาทองนะครับนี่
อ่า อ่า
ตามมายัดเข้าไปเพื่อความหอมครับ ยัดเข้าไปครับ
ยัดยัด
ไปละไปละ
อืม
ยัดเขาทองมันน้ำ เอาเครื่องปรุงยัดเข้าไปน้ำครับเพิ่มความหอม
โอ้
ครับผม บัดนี้ก็
มันก็ยัด
เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับ
อ่ะ
มักไว้จัก สิบนาทีครับให้เครื่องปรุงเข้าเนื้อก่อนครับแล้วเราก็ไปเฮ็ด ไก่อบฟางกันครับ ครับผมหมักเรียบร้อยนะครับผมเครื่องเข้าเนื้อเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนการเฮ็ดไก่อบฟางนะครับ
เทใส่
ขวดครับผมเทน้ำใส่อีกหน่อยครับ
เทน้ำใส่
เพื่อให้มันสุกข้างในครับ
เทเท
เทพุ่นละ
อืมใส่เครื่องหนึ่งบ่
ไก่เครื่องหมดแล้ว
เดินไปหอด
อืม
เกือบพ่อขวบหมดแล้ว
เท เทน้ำใส่ เทเขาต้องเตรียมคือ
ไปได้
เตรียมขวด
ครับผม
แล้วก็เตรียม ปี๊บ
อ๋อ ครับผม
เพราะว่าเขาสิอบฟางนี่ นี่เขาต้องเตรียมขวดแล้วก็ปี๊บ เพื่อจะเอาไก่เข้าไปในหั่น
ครับผม
เอาไก่ตั้งบ่บัน เอาตัวน้อยก่อนบ่
เอาน้ำใส่หมอยมาเนี่ยกันแห้ง
กันหมอแห้งครับ ครับผม
เนี่ย มีกันแห้งพร้อม
ครับผม
เอาตัวน้อยก่อนบ่อยฝุ่น ลองพิสูจน์ตัวน้อยเอาตัวใหญ่ก่อนก็ได้ไป
ตัวใหญ่นะครับ
เออตัวใหญ่เลย
โอ้โหครับ
มาเบิ่งน้ำกันเด้อมันสิหลุดบ่น่ะ
ชุบลงไปครับ
ตั้งดีๆเด้อ หลุดลงไปหันมันบ่มี
แต่ว่ามันมีกับปิดแล้วมันก็บ่เอียง
ครับผม
มันก็สิเป็นประมาณนี้
เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับตั้งละ
ตั้งเรียบร้อยแล้ว
ไปเยี่ยม
โอเค
เลี่ยมกับปิด
อ้าวแล้วก็งับ
คุมไปแล้วครับ
คุ้ม
คุมแล้วครับ
คุ้มให้เป็นระเบียบเรียบร้อยค่ะ นี่คือวิธีการคุมไก่
อันนี้ก็
ไก่
พ่อ
นาน
ทมดินทมดิน
ถมแล้ววันที่นี่
ครับผมไม่กบ
ทมดินทมดิน
กบใต้กบใต้กบดินนะครับกันควนเขาครับ
ถม
เดี๋ยวควนสิเขา จะไม่กินฟาง
อืม
โอ้เขาเฮ็ดตั้งแต่ใดเด้ล่ะ
เขาเฮ็ดเลย
แต่ว่าโตว่าทันได้เฮ็ดเฮาว่าทัน
เหมือนนะ
ครับผมถมดินให้แน่นเลยครับ
ได้ได้กิน เอาบัดนี้นี่
อย่าถมแน่นแห้งหลายยามมันสิเอาออกยาก เอา
ตอนนี้ก็เอาดินโป่งเครื่องนั้นนะครับ กันมันใหม่แห่งเครื่องก่อนครับ
กันไหมก้อนสุกบ่
แม่ครับกันมันใหม่ก้อนซุปครับ
อืม
ผมเลยครับ
ไปที่นี่กะ ถ้าเฮ็ดแล้วกะ
แล้วอันนี้เหลือจะไปหาเราหาเฟี้ยงนะครับ ครับผมจะไปหาเฟี้ยงให้ข้าวครับ
หาเพียง
ครับผมมันนี้มาเอาเฟี้ยงเอาเฟี้ยงนะครับไปเผาไก่บนฟาง เฟี้ยงครับ ก็นำหาเก็บเฟี้ยงครับ
ต้องใส่หลายเด้ ออกไปหลายๆเลย
เอาไปหลายครับ ว่าเผาอยู่ทงหน้าไปครับ ครับผมบรรยากาศเพื่อนฝูงฝูงกล้วยครับ ธรรมชาติสุดๆครับ
หอบใหญ่ๆหอบใหญ่ๆ
ครับผม มาพี่น้องได้วัตถุดิบแล้ววัสดุไปแล้ว
ไปเลย
พี่น้องไปเผาไก่กัน
คุณ นี่หอบที่สอง หอบที่สอง ไก่สองตัว สิได้จักหอบเนาะเหมือนในไก่ค่อยสิสุก
ว่าสามหอบผมบอก
คุณ
ไก่
<laughs> คุณนะ คุณนะ เทิงหอบเทิงจมเด้อป่าที่เนี่ย คุณ
เอาต่อมผ้าเหียงบุเอาเฟี้ยงไก่ครับ
คุณ ธรรมดาเด้ค่ะ เที่ยสิได้กินไก่อบฟาง มาที่นี่อบสองตัวคุณเด้บัดที่นี่ จักสิจักหอบเด้อเที่ยสิเลี้ยวบัดที่นี่ไปไปไป เดี๋ยวสิหอบน้ำก้นดอก
ถ้ากินง่ายยากครับ
อืมเดี๋ยว ไปละคุณ โอเค
ครับผม ได้เฟี้ยงมากแล้วครับ มาครับผมทำการ
มา
เห็ดไก่อบฟางนะครับ
โง่
เข้าใส่
โอ้จักมึง
รอบๆค่อยๆเติมเอาด้วยครับเฟี้ยงครับรอบแรกใส่ก่อนครับ
นายเบิ่งเดือดพอเลยนี่
เดี๋ยวเราเรียกว่าช่วยหรอวะ
ที่มาช่วย
เอาอันนั้นออกก่อนแล้วเนาะอืม
ครับผม
มันสิไหมแห้งได้เนี่ยเออ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
จะมาเก็บไม่จะโตทั้งนั้น
รอบแรกว่าไปยังรอบแรกใส่ก่อน
ระวังเหยียบต่อเด้อนายเอ้ยมึงบ่ได้เกิดแม่
อืม
ครับผม
บ่เลือดออกเลยนี่
จิ๊ก
พอแล้ว
มาใส่อันนี้มามามา
มันสิ มันสิไหมก่อนสุกดิ
ไปยุ่งมามา
ครับผม มาเลย
นั่นละพ่อ
เฮ้ย
นั่นละเตี้ยแม่ก็เตี้ยหลายรอบจะว่าบ่อนนี่
ทำการจุดไฟนะครับ
เห็นพ่อหล่ะ
จุดไฟจุดเฟี้ยงออกครับ
พ่อมาพ่อนี่
ไปหลังอันนี้วะ
พ่อพ่อดาลูก ทุ่มมา
เริ่มแล้วครับเริ่มแล้วครับ
แต่ของนี่ผู้หนึ่งยางบ่มึงใส่รองเท้ามึงสิเตะก็พอมึงอะ
ไม่ย้อน
เอาแม่
เริ่มแล้วครับโอ้โห
ใส่เรา
เติมค่อยๆเติมเฟี้ยงไปประมาณ จากยี่สิบถึงสามสิบนาทีนะครับ
ระวังไฟไหม้นะนะ
ไก่ก็จะสุกพอดีแต่ว่าเขาจะมาเมืองก่อนว่าเขาจะออกมาแบบไหนนะครับ
ความร้อนระอุมากเลย
ครับผม ค่อยๆเติมนะครับ
ขอไปเทด้วยมา
ค่อยๆเติม
ระวังไฟไหม้เด้อ
อันนี้ว่าสิบ่เกิดเรียนเตย
<laughs>
นายมึงเห็นตัวไหมว่าเสีย
โอ้
ที่เหลียงก็เลยไป คนเลย ลูกบุญเรียนนี่
ไปที่นี่ถามมันสามสิบนาทีมันบ่
ประมาณ
ไฟ
มันนี่ปล่อยไว้ประมาณ
แม่ดู
เออเลือดหัวหัวไปเปลี่ยนแบบซีกระเดียเรียน
ใส่ค่อยๆเติมมาถิ่มไว้จักประมาณยี่สิบนาทีนะครับ
แม่ก็ถือไฟใหม่
แล้วเขาจะไปเปิดเหมือนกันครับว่ามันสิพอดี
ไฟใหม่
พร้อมกินป่ะครับ
แม่ไม่ชอบบินนี่แม่นะครับไม่ชอบบินนี่
เปี้ยงก็ยังหน่อยเด้อบัดไปสิไปหอบเปี้ยง <laughs> ไปเด้อบัดที่นี่เด้อ
สองตัวแล้วครับ
เที่ยงเที่ยงตอนเบิดตอนนั้นพอดี
สองตัว ไปสิไปหอบเปี้ยงกับไปหอบเด้อบัด ปูนพี่น้องปูนปูนปูนอยู่หมองกล้วยปูนเปี้ยง ใส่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 
แม่ พ่อทุ่มนมนา
เบิ่งเด้อบัดที่นี่ว่าสิสุกหรือบ่สุก
พ่อทุ่มนมนา
ท่อรุ่นนะครับแต่ผู้เฮ็ดจะครั้งแรกครับ <laughs> มึงจากรีวิวพันเลยอยากลองทำครับ
พ่อทุ่มนมนา
มึงกันว่าสิสุกงามซ้ำใด
ครับ
ครับผม ได้ยี่สิบกว่านาทีแล้วครับ เขาสิมาเปิดมึงครับว่ามันสิสุกบ่ครับ
เอา
หนึ่งสองสามโอเค เจ็บวะ
เปิดเบิ่งสิสุกบ่น้อเป็นตาสุกบ่น้อ
เที่ยงอะจับ
ยุบตัววัน
ระวังไฟลูกระวังไฟ
เที่ยเกี้ยวบ่ถือได้
โอ้โห
ไหวคนมันอยู่ไกล
รู้ละ ไปเคลียร์มันนี่
ไม่เด้อันแนวแนวเคลียร์เข้าไปใส่
รู้แล้ว
ของข้าซิกระวังเหยียบ
ดึง
ระวัง
ไฟเด้อ
ออกมันก่อน
นะลูกระวังเหยียบไฟ
ครับผม
นั่นๆเอาเที่ยงอ่ะจับ
อืม
เอาเอาเอา
เขาก็ต้องเอาเฟี้ยงออก
ที่ดินออกไปเลย
แล้วก็
เรียก
คนออกก่อนครับ
ขวดขี้ดินออกที่เขาถมไว้
ว่าคน
ได้ละเนี่ย
มาเบิ่งว่ามันจะสุกบ่เด้อที่นี่
เคลียร์ดินออกนะครับ ที่กบไป
ต้องปรุง
พ่อฝนมัน พ่อฝนเชื่อไม่เห็นเองวะ พ่อพ่อฝนเชื่อมาหายจริงไหม พ่อฝนเห็นเอง
เกียร์มาให้สิก เป็นตาสุกบ่สิก
แต่บอก
คือบ่ลูก
เดี๋ยวจริงๆเขามาใกล้แล้วมันรอดแล้ว
อืม
มันมันมัน เดี๋ยวมันพอแล้ววะ ไงไง
ขา
เหี้ยออกตาย หัวหลอกหัวเหี้ยแม่ด้วยเหี้ยออกจากหัว
ใส่ไปลูก
หัวโดย
ที่นี่นะครับ
ตั้งตั้ง
มาลุ้นกันนะครับ
ตั้ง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 
หนึ่งสอง
แต่เด่นว่า
โอ้โห
ไปที่ของของ
อ่านว่าข้างในมันสุกว่ะ
พอดีงามเลยครับงามงาม
แม่นบอกก็สีสวยแต่ว่า
ไปที่ของ
สวยนะครับพอดีเลยนั่งนี่ครับ
หา
แต่ว่าขานี่
ข้างนอก
ขา
เกียมเล็กน้อยแต่ว่า
ขาหนึ่ง
ข้างล่างซ้ำหนึ่งเลยครับ
ไป
สวยครับสวย
หา ไปหาไว้
สวยเลยว่ะ
ถือว่าผ่านครับถือว่าผ่าน
โอ
เดี๋ยวเรามาลองซิมกันเลยครับ
้
แล้วที่จะเอา
โอ้ยสุดยอดเลยว่ะ
ข้างใต้มัน
เอาโจมมาโจมมา
ผมมาเลย
ฮ้อนบ่
โอ้เปื่อยครับเปื่อย
วัด
เกิดแล้วมันเปื่อยเด้อมึง
ห่อนด้วยนี่
เมื่อย
โจมหมอมาโลด
เอาเฟี้ยงไหมเอาเฟี้ยงไหมเฟี้ยงจับเอาไหมมันจะจีก
จุ่มปีกจุ่มปีก
เอาเฟี้ยงจับโลดมันเป็นหยังดอก
เอาเกือบ
หน้าหยังมาพี่
เอาไปยังครับ
เอาโจมปีก
ของเล็กน้อย
มันจะรุดครับมันเปื่อยได้ด้วยนี่
เอามันเปื่อยเลยบ่
ครับผม
แค่นี้ไงของเล็กน้อย
นั่นเดี๋ยวไม่เฮาที่เฮาเตรียมไว้แหม
ว่าไม่ว่าอย่างมันเปื่อยมันหลุดลุยเลยนี่
เอายังจับบัน
มามามา
อืมเฮ็ดจังได๋สิได้กิน
เดี๋ยว
เบิ้งเบิ้งเบิ้งเดี๋ยว
ไอ้ต้อมมาแม่
ครับผมพี่น้องครับเออ
ว้าวว้า
เอาว่างไว้หันเลยเอาว่างไว้หันเลย
ยตัวแล้ว
เอาว่างไว้เลยนอนลง
ครับผม
วางลงวางลง
มาซิมกันนะครับเด้อ
เออเทียมดิ
สีมันโอ้
น้องเสียก
มันลุยออกเลยไหม
มันสิฮ้อนหลานฮ้อน
โอ้เปื่อยครับเปื่อยเอาเอาท่านต้อมเอาก่อนครับ
เพื่อให้แหละไหมวะ
อืมคือสิแซ่บนะ
เอามาหายจิกบ้างดิ
เอา
เนี่ยมัน
เอามันห่อนนะมันห่อนนี่ลูก
อืม
ฮ้อนมันฮ้อน
เสียวะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
เอาเยอะเอา
ไอ้ชิมก่อนเหรอ
เอาครับ เอาครับผมปอนปอนปอนครับซิกแม่แม่เป้าไห่มันห่อน
โอ้ย
แม่เป้าไป
เปื่อยดีครับโอ้โห
โอ้เปื่อยยางดี
เอาเอาสิมึง
อ่ะลูก
แซ่บเดียว
อืมมันผิดเนาะ
กินบ่ปาก
อ่ะอ่ะ
อร่อย
เป็นจังได
โอ้ ห่อนครับ
อร่อย
เอาซิมึงไอ้เบิ่ง
อร่อยครับเดี๋ยวมา
รสชาติได้บ่
อร่อย
อืม
อร่อยปะล่ะ
สุดยอดครับของเนื้อนี่
เออเยี่ยม
อืม
มาไม่ได้ถือลูกมาเปลี่ยนพี่
โอ้
เยี่ยม
ด้วยครับ ผม
เบียเบีย
โอ
อาสีสีมากินพี่ลูก
้ แก่ข้าวข้าวครับกินน้ำเก๊กฮวยแก่ข้าวครับ
เบียบ่
น้ำเก๊กฮวยลูก
น้ำเก๊กฮวย
เก๊กฮวยครับ
เก๊กฮวยถ้วยใหญ่ๆ
ไม่ได้กินอะไรบ่
อืม
ครับไปครับ
อ่ะมากินนะ
ไม่ได้กินอะไรบ่
บอลูก
มันเป็นไง
เขาเนื้อเขาลังนี่ครับ ฟานครับเปื่อยหมดครับเนี่ยสุกงามครับ ครับผมตัวที่สองนะครับนี่ ตัวนี้สิอบประมาณยี่สิบนาทีครับ มันลุ้นกันครับเพราะว่ามันตัวหน่อยก็ตัวหันครับ
อ้าว
รอชมเลยนะครับ
เดี๋ยวหาม
พลิกระวังร้อนนะ
ออกลูกออก
ของคลาสสิกยับไปไกล
ครับตรงถึงตรง ครับผมตัวที่สองครับ
หนึ่งสองสาม
ๆหนึ่งสอง
ลุ้นครับลุ้นลุ้น
สีสูง
โอ้ย
มันฆ่ายังวะ
มันสิล่มวะ
จับไปเด้อ
กูว่าใหม่แล้วกินสิ
อืม
เอามันก็เป็นจังสั่น
พอดี
สวยว่ะ
สวยงามครับ
มาเบื้องหลังแน่มาเบื้องหลังแน่
หลังพอดีครับ
อืม
แล้วเราก็สวย
แต่หลังอาจจะท่านแหมแห้งแต่พอดีละ
เพราะว่าเพราะว่าเหตุการณ์แบบนี้แสดงว่าเขาเผาหลังบ่ถูกต้อง
เผาแต่หนีทางนี้ครับบกไปอันนี้มึงมันเลยมาถือทางนี้
เปื่อยเขา
แต่ว่า
เอ้ยยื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 ยนายมันสิความ
แต่ว่า กะสุกเป็นไดสายฝน ฝากคลิป
สุดยอดครับ
ฝากไล่ฝากช่องฝากนั่นฝากนี่
ฝากช่องไอ้สายฝนมาแล้วเด้อครับกับคลิปไก่อบฟางครับกับเชฟต่อมเหมือนกันครับ
โอเค
ขอบคุณครับ
คลิปหน้าสิเฮ็ดอีหยังฝาก
คลิปหน้ารอชมนะครับว่าสิเฮ็ดอีหยังครับผมทางช่องไอ้สายฝนมาแล้วครับผม
กดอะไรนะ
ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมเห็นออกมางามครับพอดีกิน
โอ้ยหิว
ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากช่องคลิปไอ้สายฝนมาแล้วนะครับขอบคุณครับ
เฮ้ยขอกินด้วยดิ
Oh, let me up with a bright smile on now. Leave me in the dark, don't won't get lost now. To the moonlight, eyes you.